นี่จะเป็นเรื่องของเรื่องเดียวนะครับพอดีเมื่อเช้าผมกล่าวว่า กรณีของกีฬาด้วยผมเลยดึงเรื่องออกมาก่อนเพราะว่า จะให้การกีฬาแห่งประเทศไทย และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แก้ไขในส่วนนั้นไปก่อนนะครับก็เลยขออนุญาตไม่ยื่น วันนี้ผมมายื่น DSI กรณีการที่ ผมไปร้องที่กระทรวง มหาดไทยเมื่อวันที่1 ธันวาคม 3 วันที่แล้ว และผมเรียกร้องให้ นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ลาออกจากตำแหน่ง นายกเทศมนตรีกรณี การให้ข้อมูล ที่ผิดพลาด การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ การละเลย การปฏิบัติหน้าที่ การให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง การไม่บูรณาการแผนการรับมือเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่หาดใหญ่ ผมกราบเรียนไปตั้งแต่วันที่1แล้วนะครับว่า นายกแป้น เคยเป็นนายอำเภอ อยู่ที่ หาดใหญ่เมื่อปี 2556 จนถึง 2559 หลังจากน้ำท่วมหนักเมื่อปี 2553 ความเสียหายตอนนั้น 18,000 ล้านบาทจำนวนปริมาณน้ำ ฝนที่ตก 420 มิลลิเมตร เหตุผลก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าไม่สมมุตินะถ้าเรื่องจริง นายกแป้นไม่ไปยืนยันว่าเอาอยู่ ไม่ยืนยันว่าน้ำไม่ท่วมไม่ยืนยันประการหนึ่งประการใดพี่น้องชาวหาดใหญ่จะไม่เสียชีวิตเป็นร้อยศพ ความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นขนาดนี้ ด้วยเหตุผลเพราะอะไรบางคนบอกว่านายกแป้นมารับตำแหน่ง4 เดือน แต่ผมบอกว่านายกแป้นได้ศึกษาวิเคราะห์วิจัยหรือรู้แล้วว่าเหตุของปัญหาน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะในก่อนการเลือกตั้งในเดือนเมษายนายกแป้นก็ยังพูดอยู่เลยว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างไรก่อนกลางหลังกำลังเกิดขณะเกิด ด้วยเหตุผลที่มันเกิดขึ้นและผมเรียกร้องเพื่อให้กระทรวงมหาดไทยโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีโปรดพิจารณาวินิจฉัยและปลดนายกแป้น ไม่มีการดำเนินการใดๆเลย วันนี้ผมจึงมายื่นให้ DSI ตรวจสอบในกรณีเป็นไปตามพรบว่าด้วย ว่าด้วยพรบว่าด้วยกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อโปรดพิจารณาวินิจฉัยเพราะพฤติกรรมและการกระทำของนายกแป้นทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีคนฆ่าตัวตายตามไปด้วยเพราะไม่สามารถที่จะฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจและสังคมตรงนั้นได้ ผมเรียนไปถึงนายกแป้น ถ้าท่านไม่ลาออก ท่านยังขืนดื้อดึง อาทิตย์หน้าผมจะไปยื่นปปช.และถ้ายังขืนดื้อดึง ผมจะฟ้องศาลปกครอง และผมจะเรียกร้องให้ชาวหาดใหญ่ ฟ้องเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วเทศบาลนครหาดใหญ่จะต้องไปไล่เบี้ย ไล่บี้ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นกับนายกแป้น เพราะผมถือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้นั้นไม่ใช่มาจาก ธรรมชาติ ที่เราไม่สามารถป้องกันได้แต่มาจากธรรมชาติแต่เราสามารถเตรียมการป้องกัน ทำและเตรียมการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจ เพราะรู้อยู่แล้วว่าปัญหาน้ำท่วมภาคใต้นั้นหลังจากที่ถ้าภาคเหนือภาคอีสานมีความหนาวเข้ามาภาคใต้จะต้องมีน้ำท่วมเกือบทุกปี สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นการละเว้นละเลยการปฏิบัติหน้าที่และผมกราบเรียนไปถึงหลายท่านนะครับที่โทรมาที่ผมบอกว่า โดยเฉพาะท่านชูวิทย์ ที่บอกว่ากรณีของปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่นั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ครับถูกต้องฮะ แต่ถ้าเรามองโดยความเป็นจริง ประเทศญี่ปุ่นมีทั้งแผ่นดินไหว มีทั้งพายุ มีทั้งสึนามิ แต่เขาบริหารจัดการ และความเสียหายของเขามีฮะแต่ในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเขาทำให้ลดลงมาได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นอำเภอหาดใหญ่ถ้านายกแป้น ประบูรณาการแผนกับหน่วยงานของปภ.ที่ส่งข่าวลงไปประมาณ7ครั้ง และภายใน72ชั่วโมง3วัน ถ้านายกแป้งอพยพพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันที่2ความตายความเสียหายบางเรื่องบางอย่างเขาสามารถยกสิ่งที่สำคัญไปไว้บนที่สูงได้ แต่เพราะเชื่อว่านายกแป้งยืนยันว่าไม่เกิดสิ่งนี้จึงทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น ผมจึงร้อง DSI โปรดพิจารณาวินิจฉัยตรวจสอบและดำเนินคดี2ท่าน 1 นายกเทศมนตรี นครหาดใหญ่ 2 ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา แม้ท่านจะมานำผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ไปรับตำแหน่งประมาณวันที่4หรือวันที่5น้ำท่วมวันที่20กว่าๆท่านก็ต้องรับผิดชอบ เพราะในระหว่างที่ปัญหาน้ำท่วมและฝนตกหนักนั้นผู้ว่าก็นั่งอยู่ในจวน และผู้ว่าก็มี ไม่ว่ากรมชลประทานไม่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาไม่ว่าหน่วยงานราชการที่นั่งรายล้อมประชุมอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นกรณีการที่ผู้ว่า ไม่ได้ละเว้นหรือละเลยหรือให้นายกเทศบาลนครหาดใหญ่แจ้งกับพี่น้องประชาชนหรืออพยพพี่น้องประชาชนกลุ่มบอบบางผู้สูงอายุ หรือ ผู้ที่มีบ้านเรือนชั้นเดียวออกก่อนจึงถือว่าเป็นการกระทำร่วม ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าสงขลากับนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นผมก็แล้วแต่ DSI จะโปรดพิจารณาครับ
แค่ทั้งแค่นายกแป้นกับผู้ว่าค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรง ต้องตกลงรัฐบาลด้วยไหมคะ
ผมมีความคิดต่าง มีคนโทรไปถามผมว่าทำไมไม่แจ้ง นายก อนุทินชาญวีรกุล ทำไมไม่แจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทย ทำไมไม่แจ้งปภ. ถ้าให้ความเป็นธรรมกรณีของน้ำท่วมเรื่องธรรมชาติจริงประเด็นที่หนึ่ง แต่ประเด็นที่สองกรณีของปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ปภ.เป็นผู้แจ้งลงไปทั้งหมด7 ครั้ง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าจะมีน้ำท่วมหนักและหนักมาก ในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง และถ้าสมมุติผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาร่วมกับนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้ดูแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นว่าร่องฝนมันอยู่ตรงนั้นและมันแช่อยู่ตรงนั้น มันตกแช่อยู่ตรงนั้นประมาณ 4-5 วัน ถ้าสมมุติท่านวินิจฉัยและเอาประสบการณ์ที่เกิดขึ้นปี 2553 และเอาจำนวนปริมาณน้ำฝนซึ่งอยู่ในพื้นที่แล้วอพยพประชาชนความเสียหายจะน้อยลงกว่านี้แต่ในกรุงเทพมหานครผมเชื่อว่า จะไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดของจำนวนปริมาณฝนหรือบริบทต่างๆในขณะที่เกิดปัญหาผมจึงเห็นว่า ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมหาดไทยปลัด และอธิบดีต่างๆนั้นก็ได้ทำหน้าที่ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วส่วนกรณีความผิดพลาดครั้งนี้เป็นความผิดพลาดของนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ที่ให้ข้อมูลไม่ตรงความเป็นจริงแล้วทำให้ประชาชนเชื่อ
แปลว่าตัวท่านเองไม่ได้มองว่าผิดพลาดที่ระบบแต่เป็นการผิดพลาดที่มือถูกไหมคะ
ระบบทำงานเต็มที่แล้ว ผมบอกว่า ขณะนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย มีมูลค่าของเครื่องมืออุปกรณ์นี่เป็นพันล้าน และสามารถที่จะคำนวณได้ก่อนเวลาประมาณ1อาทิตย์หรือ7วันและค่อนข้างแม่น แต่กรณีการที่เขาส่งไปแล้วเขาบอกว่าจำนวนปริมาณฝนและที่ผมกราบเรียนนะครับว่าในรอบ72ชั่วโมงก็คือ3วัน ฝนตก620มิลลิเมตร ในปี68นะที่ผ่านมาปี2553 2วันฝนตก420มิลลิเมตรยังน้ำท่วมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินายกแป้นไม่ปล่อยปละละเว้น ไม่แจ้งว่า ผมเอาอยู่ไม่แจ้งว่าน้ำไม่ท่วมแล้วอพยพผู้บอบบางอพยพผู้ป่วยอพยพผู้ที่ติดเตียงอพยพบ้านชั้นเดียวทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและชีวิตก็จะเสียหายน้อยกว่านี้
แล้วที่น้องเนี่ยมันเข้าเรื่องของคดีพิเศษ
พรบว่าด้วยการพิจารณาคดีพิเศษของกรมสอบสวนพิเศษกรณีการที่ ใครก็ตามทำให้เกิดความเสียหาย ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมอย่างกว้างขวาง และเป็นการปล่อยปละละเว้น ผมกราบเรียนตรงประเด็นที่ว่าอำเภอหาดใหญ่ในครั้งนี้ขณะนี้ ไม่ใช่เสียหายเฉพาะอำเภอหาดใหญ่นะครับ แต่เสียหายถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วย และผมเชื่อว่าภายใน2 ปี จะไม่สามารถฟื้นหาดใหญ่ให้กลับมาเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ก็คือจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาวินิจฉัยของกรมสอบสวนคดีพิเศษและมันซับซ้อนด้วยเพราะมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าปภ.ไม่ว่าสนช.ไม่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาไม่ว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ว่าท้องถิ่นไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องประมวลและเอามาสืบสวนสอบสวนให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงแต่บทสรุปก็คือว่าวันนี้ความเสียหายความตาย ทุกสิ่งทุกอย่างเขาหมดเนื้อหมดตัวแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมาจากที่เราเห็นก็คือจากคลิปต่างๆของนายกแป้นที่ท่านได้พูดอยู่ตลอดไม่ว่าก่อนเลือกตั้ง แล้วเข้ามาเป็นนายกแล้วระหว่างฝนตกน้ำท่วมแกก็ยังพูดยืนยันอยู่ว่าไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วม เพราะฉะนั้น คนที่จะต้องรับผิดชอบโดยเบื้องต้นนายกแป้นและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ให้เวลากี่วันคะให้ลาออกภายใน
อาทิตย์หน้าถ้าท่าน นายกแป้น ไม่พิจารณาตัวเองหรือลาออกผมก็จะร้องปปช.แล้วร้องปปช.ครั้งนี้ก็อาจจะพิจารณาถึง ท่านอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย เพราะผมถือว่าถ้าถึงระดับนั้น ก็ต้องพิจารณาเพราะฉะนั้นนายกแป้น ท่านอยู่ได้ท่านอยู่ไป ท่านอยู่เลยฮะ
คือพี่ต้องการให้เขาลาออกหรือว่าต้องการให้มีการดำเนินคดี
ลาออกและดำเนินคดี เพราะผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ และถ้าไม่ทำอะไรเลย สถานการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่ก็จะมีอีก ไม่ว่าปีอีกปีกี่ปีกี่ปีก็ต้องมีอีกเพราะฉะนั้นกระบวนการการจัดทำดำเนินการครั้งนี้ต้องให้เบ็ดเสร็จสมบูรณ์และตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมา เป็นเฉพาะทั้งระดับกรุงเทพและระดับพื้นที่ นะครับ
ในส่วนที่มี ให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนด้วยเอกสารนะคะตัวท่านเองมองว่าเรื่องนี้มันผิดพลาดที่ระบบหรือผิดพลาดที่อะไร
ผมว่าหน่วยงานราชการก็ทำถูกนะครับ เพราะบางคนไปด่าหน่วยงานราชการว่าจะต้องทำอะไรมันยุ่งยาก เพราะเมื่อเรื่องมันผ่านไปแล้ว นายกรัฐมนตรีอนุทินครบวาระไปแล้วเมื่อสตง.ก็ตรวจ ข้าราชการพวกนี้จะติดคุก ถ้าทำอะไรที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการ ก็จะติดคุกแล้วผมเห็นมาหลายรายแล้ว แล้วที่มาขอให้ผมช่วยเหลือก็เป็นอย่างเงี้ยคือตอนแรกก็ทำเร็วๆพอตอนหลัง คุณเชื่อไหม บางเทศบาลผิดพลาดแค่50 ตังค์เนี่ยโดนออกจากตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจประชาชนด้วยและผมอยากให้พี่น้องประชาชน เอาตัวอย่างของประเทศญี่ปุ่น เวลาเขามีปัญหาสึนามิอะไรก็ตามของเขาจะมีระเบียบวินัยอยู่ค่อนข้างจะเคร่งครัด
ค่ะ ค่ะ เรื่องของการฟ้อง ค่ะ ความเสียหาย ถ้าเขารับการเยียวยา คือประชาชนสามารถใช้ช่องทาง
ผมกลับเรียนเมื่อกี้นะครับว่า ผมอยากเห็นพี่น้องประชาชนอำเภอหาดใหญ่ ฟ้องเทศบาล ฟ้องเทศบาลฮะ แล้วเทศบาลจะต้องไปไล่บี้เอากับนายกเทศมนตรี แต่นายกเทศมนตรีท่านก็คงไม่มีให้หรอกครับเพราะความเสียหายครั้งนี้ในหาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้าน แต่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ อย่างเช่นกรณี จำได้ไหมฮะกรณีของ BTS หรือกรณีอะไรก็ตามที่บริษัทต่างๆฟ้องรัฐฟ้องกรุงเทพมหานครก็ต้องจ่ายให้เขาอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่ประชาชนคนหาดใหญ่ได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินฟ้องเลยฮะ ท่านจัดตั้งมาเลยฮะ ฟ้องเทศบาลนครหาดใหญ่ส่วนนครเทศบาลหาดใหญ่จะไปไล่บี้เอากับท่านนายกเทศมนตรี แป้นก็สุดแต่เขาจะพิจารณาแต่วันนี้นายกวันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องรับผิดชอบ
การฟ้องละเมิดได้ไหมคะฟ้องแพ่งละเมิด
ฟ้องได้หมดนะฟ้องทั้งอาญาและก็ละเมิด ทั้งกลุ่มทั้งบุคคลก็ฟ้องได้หมด ฟ้องได้หมดนะแล้วสู้ได้หมด เพราะผมถือว่าพี่น้องประชาชน นี่ทุกคนไปถามดูเลยเขาบอกเขาเชื่อนายกแป้นเขาเชื่อว่าเทศบาลนครก็ไม่ได้ยกธงแดง เขาเชื่อว่าน้ำจะไม่ท่วมเหมือนที่นายกแป้นให้ข้อมูล เขาจึงอยู่ครับและพออยู่เขาก็ต้องตาย เขาก็ต้องเสียทรัพย์สินเพราะถ้าเวลา3วันนะครับ เวลา3วันถ้าเขาบอกก่อน2วันเขายกหรือ บัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามพวกนั้นเขาสามารถไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งได้แต่กรณีเมื่อมันตกเยอะตกมากตกเร็วตกแช่ตกนานมันก็ทำให้น้ำมาเร็วพอมาเร็วแค่ชีวิตเขายังจะเอาไม่อยู่อยู่เลย เพราะฉะนั้นที่มาตรงนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของนายกแป้นคนเดียวและผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะต้องรับ